No, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your
โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมทุกคนในสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับผมโค้ดนี้สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับผมทุกคนโค้ดนี้ GM ได้แจกมาโดยตรงเลยนะครับผมไม่ใช่โค้ดที่เสียเงินนะครับผมโค้ดนี้จะเป็นโค้ดฟรีนะครับผมจะเป็นโค้ดรายสัปดาห์นะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมโค้ดรายสัปดาห์ผมก็มาแจกทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะมาช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าสัปดาห์นี้ผมมาวันอังคารนะครับผมทุกสัปดาห์ผมก็น่าจะมาวันจันทร์นะครับผมทุกคน ถ้าใครได้รับโค้ดจากผมแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนแล้วเราไปแบบยังไงดูโค้ดกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมทุกคนก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมใหม่นะครับผมทุกคนนี่นะเราสามารถรับท่าเต้นได้ในวันที่ 16 พฤษภาคม ก็น่าจะใช่นะครับผมก็ไปดูช่องอื่นมานะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราล็อกอินรับนะครับผมทุกคนถ้าเราล็อกอินมาเรื่อยๆมันก็จะมีแบบ บัตร สุ่ม Diamond Royale แล้วก็ ตัวแลกปืนนะครับผมจะเป็นแบบเอาไปสุ่มปืนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบัตรตู้อีโวนะครับผมสามารถเอาไปสุ่มได้เลยนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดของ คาเพล่านะครับผมทุกคน ก็สามารถซื้อ OEC มาได้นะครับผมทุกคน ก็ไปซื้อมาได้เลยนะครับผมทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เราก็จะมาแจกกันในวันนี้นะครับผมทุกคนก็พูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมทุกคน ก็รอเข้าแป๊บนะครับผมทุกคนก็โค้ดนี้ก็สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟกันเลยนะครับผมทุกคน นี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าใส่โค้ดนะครับผมทุกคน นี่ก็จะเป็นโค้ดที่เราจะใส่นะครับผมกดวางเลยนะครับผมทุกคนอ้าวทำไมไม่วางให้ล่ะ ก็กด วางแล้วก็กดใช้งานรหัสทันที มันก็จะเขียนว่ารหัสแลกของรางวัลแล้วก็กดตกลงไปเลย ยินดีด้วยนะครับผมได้จัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนเราก็จะได้มาเป็นกล่อง Creator Gun Box นะครับผมทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะครับผมทุกคน ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้เลยนะครับผม ก็อนาคตน่าจะได้แบบของดีๆกว่านี้นะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดที่ผมแจกไปนะครับผมทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ไปก่อนนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมมาดูช่องผมนะครับผมทุกคนก็ไปก่อนนะครับผมทุกคน